สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2564 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองแกว่งอยู่ในกรอบ sideway นะคะ ก็เราให้กรอบ 1530 1550 นะคะ ก็เมื่อวานนี้ถือว่าตลาดหุ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นมามากกว่าที่เราคาดเล็กน้อยนะคะ ถึงแม้เรามองว่า น่าจะมีการฟื้นตัวได้ แต่ก็ดูเหมือนจะดีดขึ้นมาได้แรงกว่าที่เราคาดนิดนึง ในแง่ของการที่ดีดตัวขึ้นมามากแบบนี้เนี่ยก็น่าระวังแรงขายทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ ซึ่งวันนี้เรามองกรอบแนวต้านที่ 1550 นะคะ แนวรับอยู่ที่ 1530 นะคะ เมื่อวานนี้ที่ดัชนีดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างดีกว่าที่คาดนะคะ ก็เป็นการเวียนกลับเข้ามาเล่นในหุ้นกลุ่ม หุ้นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กลุ่มเปิดเมืองที่ร่วงลงแรงไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่า จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันก็เห็นทรงๆตัวอยู่ใกล้ๆแถวประมาณ 20,000 รายต่อวันนะคะ ไม่ได้ทำนิวไฮในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ประกอบกับข่าวในเรื่องของกพท.ที่เตรียมเสนอสบค.ให้สายการบินบินภายในประเทศได้ในวันที่ 1 กันยายนหลังจากที่หยุดบินไปตั้งแต่ช่วง กลางเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวในเชิงบวกเข้ามาทำให้มีการเห็นเวียนเข้ามาเล่นในหุ้นกลุ่มเปิดเมืองต่างๆกันค่อนข้างคึกคักนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมองว่า sentiment ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงระยะสั้นนะคะ เพราะว่า ถ้ามองในเรื่องของการเปิดเมืองจริงๆแล้วเนี่ยหรือว่าสถานการณ์ภายในประเทศที่จะคลี่คลายไปในทางที่ชัดเจนอย่างมีนัยยะเนี่ย เรายังมองความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงอยู่นะคะ เพราะว่าอัตราการแพร่ระบาดณปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะทรงตัวแถวๆประมาณ 20,000 แต่ว่ามองในทางกลับกันคือมันก็ไม่ลดลงมากกว่านี้นะคะ แล้วก็อัตราการเร่งตัวขึ้นของการพบจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย ไปอยู่ในต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ 60% นะคะ เป็นการเร่งการติดเชื้อขึ้นชัดเจนในต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับในเรื่องของ การกระจายวัคซีนที่ไปยังต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมีความน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ถ้ากระจายครอบคลุมไปในหลายจังหวัดมากขึ้น การสาธารณสุขไม่ทั่วถึงวัคซีนไปไม่เพียงพอตรงนี้เนี่ยการเร่งตัวขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันกระจายในวงกว้างมากขึ้นจะทำให้ภาพของการเปิดเมืองทั้งประเทศเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะคะ เพราะว่าสังเกตดูตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยต่อสู้กับเรื่องของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่า มีการแพร่ระบาดค่อนข้างเร็วนะคะ หลายประเทศเนี่ยกลับมาใช้มาตรการคุมเข้มกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แต่ละประเทศมีข้อกำหนดในเรื่องของการห้ามเดินทางของตัวเองนะคะ อย่างล่าสุดที่เห็นจากทางสหรัฐนะคะ CDC เนี่ยประกาศออกคำเตือนเรื่องของการงดเดินทางมายังประเทศไทยและอีกหลายประเทศนะคะ ใช้คำว่า do not travel นะคะ ก็มีไทย อิสราเอล ฝรั่งเศส ไอร์แลนด์นะคะ ไอซ์แลนด์นะคะ ซึ่งก็มีอีกหลายๆประเทศนะคะ ที่ติดอยู่ใน list ซึ่ง ใน list ของการ คำเตือนที่เป็นงดการเดินทางเนี่ยเขาระบุเรื่องของการแพร่ระบาดของเราเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงขั้นที่4นะคะสำหรับประเทศไทยนะคะก็คือ very high นะคะ ก็ถูกขยับที่3ซึ่งคือ high risk นะคะคมนะคะตอนนี้เหมือนสถานการณ์เราจะดูแย่ลงในสายตาของต่างประเทศนะคะตรงนี้ทำให้เรามองว่า ในแง่ของ การเปิดเมืองเนี่ยโอกาส ที่จะเห็นเนี่ยอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะตรงนี้ความไม่แน่นอนยังค่อนข้างสูงอยู่นะคะอาจจะต้องดูเป็นราย week by week ไปนะคะตอนนี้ศบค ก็อาจจะต้องรอประเมินในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับมาตรการในการล็อกดาวน์ที่เพิ่งประกาศออกมานะคะก็ในช่วงกลางเดือนก็คือช่วงวันที่18นะคะอีกสัปดาห์กว่าๆนะคะเขาก็น่าจะเริ่มประเมินกันนะคะว่าผลของการใช้มาตรการล็อกดาวน์ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยจำเป็นต้องขยายจนถึงสิ้นเดือนหรือเปล่านะคะศบคก็รอการประชุมรอบหน้านะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วยังถือว่า upside ที่เกิดขึ้นจาก sentiment ในเชิงบวกตรงนี้เนี่ยเรามองว่าค่อนข้างจะไปอย่างจำกัดนะคะประกอบกับวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ร่วงลงแรงด้วยนะคะก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามาฉุดรั้งตัว upside นะคะให้ไปไหนไม่ได้ไกลแล้วก็มี profit taking ตามมานะคะอย่างราคาน้ำมันเนี่ยเวสต์เท็กซัสเนี่ยร่วงลงมา เกือบที่จะหลุด65เหรียญต่อบาร์เรลนะคะถึงแม้ว่าดีดกลับลดช่วงติดลบลงบ้างนะคะในระหว่างทางนะคะแต่ว่าก็ลงมาใกล้แถว65เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่งนะคะความกังวลใจหลักที่กดดันตัว ราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้านะคะกังวลกันว่าหลายๆประเทศเนี่ยจะออกมาตรการคุมเข้มนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากรัฐบาลจีนนะคะซึ่งก็เริ่ม มีเรื่องของการออกมาตรการที่ดูเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดว่าจีนเนี่ยเป็น net importer รายใหญ่ของราคาน้ำมันของตัวน้ำมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยับของเขาก็มีผลต่อภาพโดยรวมของ ความต้องการใช้น้ำมันในตลาดโลกนะคะก็กังวลเรื่องดีมานจะลดลงจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้านะคะแล้วก็ประกอบกับในแง่ของ UN นะคะเมื่อวานนี้มีออกมาเรียกร้องให้โลกเนี่ยยุติการใช้พลังงานฟอสซิลแล้วก็ถ่านหินนะคะเนื่องจากว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเร่งตัวมากขึ้นนะคะเริ่มเห็นภาพของความวิกฤตที่จะเกิดขึ้นตามมานะคะก็ค่อนข้างจะกดดันตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในพลังงานฟอสซิลนะคะตัวเข้าข่ายที่กำลังจะถูกพยายามให้ลดการปริมาณการใช้ลงนะคะแล้วก็ประกอบกับมีการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเสริมเข้ามาช่วยกันกดดันตัวราคาน้ำมันให้ร่วงลงนะคะก็ไม่น่าจะเป็นบวกกับหุ้นพลังงานบ้านเราเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดค่อนข้างแกว่งออกข้างนะคะอาจจะมีความผันผวนในระหว่างทางหรือระหว่างวันมีการเวียนกลุ่มเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ เล่นกันในรอบค่อนข้างสั้นนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนอาจจะต้องยังคงภาพของกลยุทธ์แบบ selective แบบระมัดระวังตัวกันค่อนข้างสูงนะคะเรายังเลือก Pick of the Day เป็นหุ้นกลุ่มที่ดูมีความปลอดภัยหรือได้รับผลกระทบจากตัวโควิดน้อยกว่านะคะ วันนี้เราเลือก 2 ตัวนะคะ Pick of the Day ของเราจะเป็น Com7 กับตัว EPG นะคะสำหรับ Com7 เนี่ยเราคาดการณ์ว่างบ 2Q เนี่ยน่าจะยังคงโต year on year ได้นะคะ จากเดิมเนี่ยผลกระทบของโควิด -19 ต่อเรื่องของการปิดสาขาเนี่ยใน 2Q ปี 64 เนี่ยน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็มี หนุนการขายคาดว่าจะเติบโตได้ประมาณ 28% year on year นะคะในขณะที่ฝั่ง gross profit margin นะคะก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นได้นะคะหลังสัดส่วนของยอดขายออนไลน์ซึ่งมีต้นทุน สูงเนี่ยคาดว่าจะลดน้อยลงนะคะ ในส่วนของ 3Q นะคะก็คาดว่าผลกระทบน่าจะจำกัดนะคะถึงแม้ว่ายอดขาย 3Q เนี่ยอาจจะถูกกระทบจากเรื่องของ สาขาที่ปิดใน 29 จังหวัดนะคะตามมาตรการของสบคที่ประกาศออกมานะคะแต่ว่าด้วยจำนวนสาขาที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะทำให้ยังมีแรงหนุนจากสาขาอื่นๆที่ยังเปิดอยู่เข้ามาช่วยได้แล้วก็เราคาดหวังในเรื่องของ pent up demand นะคะที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้หลังสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรายังมองค่อนข้างบวกกับตัว Com7 นะคะด้วยตัวสถานการณ์เนี่ยก็น่าจะยังคงเอื้ออยู่ถึงแม้ว่าได้รับผลกระทบจากมาตรการอยู่บ้างนะคะตัวที่2เป็น EPG นะคะตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยจากเรื่องของความกังวลใจเรื่องของโควิด -19 ในประเทศนะคะงบเนี่ยน่าจะดูดีทั้ง year on year Q on Q เลยนะคะงบเขาอาจจะปิดไม่ตรงกับตัวภาพรวมโดยปกตินะคะก็คาดว่าจะเป็นงบ 1Q รอบนี้ 1Q65 นะคะที่จะปิดเนี่ยน่าจะดูดีเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะจากแรงขับเคลื่อนของทั้ง 3 ธุรกิจที่ยังคงทำงานได้ดีนะคะก็น่าจะหนุนยอดขายให้โตได้ 41.9% year on year แล้วก็ 2.8% Q on Q นะคะ Gross profit margin ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงขึ้นด้วยนะคะ SG&A ต่อเซลล์เนี่ยก็จะลดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นก็มองค่อนข้างดีในแง่ของ earning สำหรับตัว EPG นะคะภาพรวมเนี่ยแรงหนุนจากต่างประเทศน่าจะยังคงสดใสแล้วก็หนุนอยู่ได้ด้วยนะคะด้วยมีสัดส่วนรายได้นะคะ ของผลการดำเนินงานของบริษัทในเครือเนี่ยซึ่งมีฐานรายได้ส่วนใหญ่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็จะคาดหวังเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย ของประเทศคู่ค้าน่าจะหนุนผลการดำเนินงานแล้วก็มีผลบวกจากการอ่อนค่าของเงินบาทอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะก็ว่าง่ายๆคือกังวลในประเทศค่อนข้างเยอะนะคะตัวบริษัทเนี่ยมีธุรกิจที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นการกระจายลดความเสี่ยงลงไปนะคะแล้วก็น่าจะมีแรงหนุนจากเรื่องของบาทที่อ่อนค่าด้วยนะคะงั้นวันนี้เราพิก2ตัวสำหรับ Com7 EPG นะคะ Com7 เนี่ยเมื่อวานนี้ปิดที่ 63.25 บาทนะคะเราให้แนวรับที่ 62.50 บาทแล้วก็ 61.50 บาทตามลำดับส่วนแนวต้านเนี่ยหรือว่าเป้าหมายการทำกำไรอยู่ที่ 64.75 แล้วก็ 66 บาทตามลำดับนะคะส่วนตัว EPG เนี่ยเมื่อวานปิดที่ 13 บาทนะคะดูภาพแข็งแรงกว่าตลาดนะคะ วันนี้เราให้รับที่ 12 บาท70นะคะแล้วก็ 12 บาท30นะคะเป้าทำกำไรที่ 13 บาท70แล้วก็ 14 บาท40ตามลำดับค่ะส่วน Technical Pick นะคะวันนี้หุ้น3ตัวนะคะเราเลือก MINT นะคะ EA แล้วก็ตัว SSP ค่ะ
ค่ะก็เมื่อวานประกาศงบนะคะที่อยู่นะคะก็ต้องบอกว่ากำไรเนี่ยออกมาดีกว่าที่ทั้งทางฝ่ายแล้วก็ตลาดคาดนะคะทั้งฝ่ายดีกว่าที่เราทางฝ่ายเองคาดไว้ 22% นะคะกำไรที่ดีขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะคะคือยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น 15% QQ นะคะหลักๆก็ตัวกลุ่มสินค้า Frozen เนี่ยเพิ่มถึง 23% นะคะหลังสหรัฐเนี่ยคือทุกอย่าง ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะแล้วก็การกลับมาบริโภคอะไรเงี้ยก็กลับมาสู่ภาวะปกตินะคะ ก็หนุนให้ยอดขายใน Frozen ที่สหรัฐเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ Ambient เองเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะลดก็ไม่ได้ลดมากนะคะ Ambient ก็คือพวกทูน่ากระป๋องอะไรเงี้ยก็ยังเติบโตได้ 12% นะคะ Pet Care แล้วก็พวกสินค้ามูลค่าเพิ่มเนี่ยเพิ่ม 5% นะคะแล้วก็ Margin เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกไตรมาสที่มี Margin ทำสถิติได้ค่อนข้างดีนะคะ 19% นะคะก็มาจากหนึ่งในเรื่องของยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มี Margin สูงนะคะบาทก็อ่อนด้วยนะคะช่วยด้วยนะคะส่วนหนึ่งนะคะแต่หากว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 17% QQ นะคะ หลักๆก็มาจากในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการตลาดที่เพิ่มขึ้นค่าขนส่งนะคะต้องบอกว่าตัวตู้คอนเทนเนอร์ที่ขาดแคลนอะไรพวกนี้ก็มีผลกระทบนะคะในไตรมาสนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวยอดขายในส่วนนี้เพิ่มขึ้นประมาณสัก200ล้านนะคะแล้วก็มีด้อยค่าเงินลงทุนเข้ามานะคะส่วนแบ่งการดำเนินงานจากบริษัทร่วมเนี่ยขาดทุนเพิ่มเป็น74ล้านนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ Red Lobster เองเนี่ยก็ขาดทุนอยู่49นะคะแล้วก็ Avanti เนี่ยก็กำไรลดลงนะคะเนื่องจากมีโควิดในอินเดียนะคะทางฝ่าย แม้ว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าปกติเนี่ยจะเป็นฤดูขายนะคะแต่ในปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าดีอย่างในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่าทางโรงงานสงขลาแคนนิ่งเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง TU เองเนี่ย ก็มีปิดไปนะคะ14วันนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของยอดขายในครึ่งปีหลังเนี่ยไม่ได้เติบโตเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือในปกติเนี่ยไตรมาส 4เนี่ย Red Lobster ก็จะมีขาดทุนอยู่ด้วยนะคะก็จะเป็นปัจจัยให้ผลประกอบการในครึ่งปีหลังเนี่ยลดลงมากกว่าครึ่งปีแรกนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยกำไรที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะทางฝ่ายมีปรับในเรื่องของประมาณการทั้งปีขึ้นจากเดิมนะคะ โดยปรับยังแนะนำซื้อนะคะปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยปรับเป็น27บาทนะคะ ตัวต่อมานะคะก็ PTTGC นะคะก็เมื่อคืนประกาศกำไรออกมานะคะออกมา 25,000 ล้านนะคะกลมๆนะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็ดีกว่าที่คาดนะคะก็ส่วนหนึ่ง ต้องบอกว่าหากมาแยกตามธุรกิจเนี่ยพบว่าอโรเมติกเองเนี่ยดีเพราะว่าในฤดูขายในกลุ่มโพลีเอสเตอร์เนี่ยก็ทำให้ PX ดีขึ้นนะคะยอดขาย PX ดีขึ้นส่วนเบนซีนเนี่ยก็ดีจากตัวอุปสงค์เช่นฟีนอลแล้วก็ SM นะคะแล้วก็ตัวต้องบอกว่าระดับสินค้าคงคลังในจีนที่ต่ำเนี่ยก็ทำให้ส่วนต่างราคาเนี่ยก็ยังค่อนข้างดีนะคะกลุ่มโอเลฟินก็ยังดีอยู่นะคะในเรื่องของราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็แล้วก็เรื่องอุปทานที่ตึงตัวนะคะทำให้ราคา PE เนี่ยยังเพิ่มขึ้นได้นะคะ ส่วนกลุ่ม performance เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังดีต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าตัว ฟีนอลก็ดีนะคะแล้วก็ PO นะคะ PO เนี่ยต้องเป็นบอกว่าเป็นตัวธุรกิจ ที่เริ่มโรงงานใหม่เริ่มโรงงานที่เริ่มก่อสร้างเนี่ยเริ่มแล้วเสร็จนะคะตั้งปลายปีที่ผ่านมานะคะ ส่วนตัว ยังไม่ค่อยดีนะคะก็คือในเรื่องของโรงกลั่นนะคะโรงกลั่นเนี่ยผลประกอบการเนี่ยหดตัวนะคะตามต้นทุนน้ำมันที่เพิ่มขึ้นประมาณ1เหรียญนะคะ ก็ทำให้ตัว GRM ในไตรมาสนี้เนี่ยลดลงไปประมาณเกือบเหรียญเช่นกันนะคะอยู่ที่ประมาณ 2.03 เหรียญ per barrel นะคะการดำเนินงานปกติเนี่ยอยู่ที่ 7,225 ล้านนะคะลดลง 35% QQ นะคะ ในมีส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในเรื่องของภาษี จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากภาษีจ่ายในไตรมาสนี้เนี่ยสูงค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่ามีกำไรจากการขาย GPSC ออกมานะคะไตรมาสนี้เนี่ยกำไรปกติโทษนะคะรายการพิเศษเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ 17,811 ล้านนะคะ ก็มีอยู่หลายๆปัจจัยรวมกันนะคะมีขาย GPSC ออกไปนะคะ 11,834 ล้านแล้วก็กำไรจากการเปลี่ยนแปลงเงินลงทุนใน GPSC นะคะเนื่องจากเดิมเนี่ยถือเป็น equity income เข้ามานะคะตั้งแต่ไตรมาสหน้าเป็นต้นไปก็จะเปลี่ยนเป็น dividend นะคะ ก็ขาดทุนด้อยค่าเงินลงทุนนะคะ 3,016 ล้านนะคะก้อนนี้เนี่ยก็เป็นการตัดขาดทุนจาก การดำเนินงานของตัว Emery ที่อยู่ที่มาเลเซียนะคะแล้วก็ขาดทุนอนุพันธ์ 2,057 ล้านนะคะมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยน 483 ล้านบาทนะคะ ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็มองว่าอาจจะดูอ่อนลงกว่าในครึ่งปีแรกนะคะตามอุปทานของกลุ่มปิโตรที่ทยอยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ กำไรงวด 6 เดือนเนี่ยคิดเป็น 81% ของประมาณการทั้งปีเนี่ยทำให้ทางฝ่ายอาจจะปรับประมาณการขึ้นนะคะ คงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน 70 บาทนะคะตัวต่อไปนะคะ NER นะคะต้องบอกว่าออกมาก็ตามคาดนะคะ439 ล้านนะคะกำไรสุทธินะคะเพิ่มขึ้น 95% year year แล้วก็ 20% QQ นะคะ โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า margin เนี่ยดีกว่าที่คาดไว้นะคะอยู่ที่ 12.6 นะคะจาก 1Q ที่ 12.8 นะคะแต่เทียบกับ quarter quarter อาจจะลดลงนิดหน่อยนะคะตามราคาขายที่ลดลงนะคะปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง year year QQ นะคะอยู่ที่ 1.16 แสนตันนะคะเพิ่มขึ้น 30% QQ นะคะ ทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มอยู่ที่ 6,290 ล้านนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจะพบว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 79% QQ นะคะเนื่องจากว่ามีปริมาณการส่งออกที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ตัวค่าเซสนะคะเพิ่มขึ้นประมาณสัก19ล้านบาทนะคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของค่าระวางเรือที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะดอกเบี้ยจ่ายเพิ่มขึ้น 20% นะคะจากเงินกู้ที่เพิ่มแล้วก็ตามปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีโอนกลับภาษี6ล้านบาทนะคะตามไอตัว deferred tax นะคะ ไตรมาสนี้มีรายการพิเศษติดลบอยู่32ล้านนะคะก็มีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนก็39แล้วก็กำไรอนุพันธ์7ล้านบาทนะคะ คาดว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ยทางเป้ายอดขายเนี่ยที่ 440,000 ตันเนี่ยคงไม่มีปัญหานะคะก็เนื่องจากว่ามีคำสั่งซื้อรอส่งมอบอยู่นะคะทั้งลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะที่โดยเฉพาะในลูกค้าใหม่ที่เป็นอินเดียเนี่ยก็จะมีสัญญาระยะยาวนะคะจะช่วยในข้างหน้าให้ดีขึ้นนะคะรวมถึงธุรกิจแผ่นรองวัวเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มกำไรในปีหน้าอีกทางนะคะทางฝ่ายแนะนำทยอยซื้อนะคะมีปรับราคาพื้นฐานขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็น 8.70 บาทค่ะ
ค่ะก็มาต่อที่ Stanley นะคะก็ recap ในส่วนของผลดำเนินงานนะคะก็ที่ออกไปนะคะก็ถือว่ามีกำไรสุทธินะคะก็383ล้านนะคะในงวดของ 1Q65 นะคะก็เป็นการพลิกขาดทุนนะคะจาก 1Q64 ที่184ล้านนะคะซึ่งกำไรที่เห็นนะคะก็เป็นไปตามการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะจากยอดผลิตรถยนต์ที่เติบโตขึ้นนะคะก็หนุนรายส่วนของรายได้มีการเติบโตนะคะส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ก็เติบโตเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทำให้ในส่วนของภาพของ Gross Margin มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะก็เป็นผลมาจากในส่วนของการใช้ U rate ที่เพิ่มขึ้นนะคะในขณะที่หากเราลองเทียบในส่วนของQ on Q นะคะก็จะลดลงนะคะเนื่องจากในช่วงของวันทำงานของเดือนเมษาถึงมิถุนาเนี่ยมันมีจำนวนวันทำงานที่น้อยกว่าในช่วงของมกราถึงมีนาเพราะฉะนั้นคือในแง่ของตาม ยอดขายในแง่ของ Gross Margin แล้วก็ส่วนแบ่งก็มีการปรับตัวลดลงค่ะเรามาอัปเดตในส่วนของตัวสถานการณ์โควิดแล้วก็ในส่วนของตัวชิปเซ็ตนะคะสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าล่าสุดก็จะมีข่าวออกมาค่อนข้างมากนะคะเกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ที่อาจจะส่งผลต่อตัว supply chain นะคะซึ่งในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ถือว่าเป็นที่จับตานะคะเนื่องจากว่าก็จะมี supply chain ที่ค่อนข้างต่อเนื่องก็อาจจะส่งผลกระทบได้นะคะหากสายการผลิตนี้มีการพบผู้ติดเชื้อนะคะ แต่จากการสอบถามไปยังสแตนเล่พบว่าสถานการณ์โดยรวมภายในบริษัทนะคะก็ยังคงปกตินะคะถึงแม้จะมีการพบพนักงานติดเชื้อจำนวนหนึ่งนะคะแต่เมื่อเทียบกับจำนวนพนักงานทั้งหมดในบริษัทเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นสัดส่วนที่น้อยนะคะแล้วก็บริษัทยังคงสามารถควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้นะคะแล้วก็มีหน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดเนี่ยมีการให้ความช่วยเหลืออยู่ต่อเนื่องนะคะก็มีการดูแลนะคะและในส่วนของตัวยอดคำสั่งซื้อเองเนี่ยก็ไม่ได้สะดุดนะคะจากทางฝั่งของบริษัทเนื่องจากบริษัทเนี่ยสามารถจัดการบริหารแล้วก็สับเปลี่ยนพนักงานในการดูแลสายการผลิตได้นะคะเนื่องจากในส่วนของตัว skill ของตัวพนักงานที่สามารถที่จะย้ายโยกย้ายได้นะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นผลจากการที่ลูกค้าไม่สามารถนำชิ้นส่วนที่ได้จากทางบริษัทเนี่ยไปผลิตต่อได้เนื่องจากผลของโควิดนะคะที่อาจจะส่งผลกระทบนะคะก็มีการเลื่อนส่งสินค้านะคะเช่นเดียวกันกับในส่วนของตัวปัญหาชิปเซ็ตขาดแคลนนะคะก็เป็นในส่วนของลักษณะเดียวกันนะคะที่เกิดขึ้นจากทางลูกค้าเองที่อาจจะมีการเลื่อนส่งสินค้าเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะทางฝ่ายก็มองผลกระทบช่วงสั้นเนี่ยคาดจำกัดนะคะหลังจากตัวแรงหนุนจากตัวอุตสาหกรรมยานยนต์เองจะพบว่ามีการสดใสนะคะแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนหลักให้กับภาคการส่งออกของไทยนะคะอย่างตัวล่าสุดก็คือสอท.เองก็มีการปรับเพิ่มยอดผลิตรถยนต์ปี 64 นะคะเป็น 1.55 ถึง 1.6 ล้านคันนะคะซึ่งตรงนี้เองก็คือเป็นแรงหนุนจากตัว ต่างประเทศที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของยอดผลิตรถยนต์ 6 เดือนแรกเองก็ยังเติบโตดีนะคะกว่า 39% นะคะตอนนี้อยู่ที่ 844,000 คันค่ะทางฝ่ายยังคงกำไรนะคะในส่วนของปี 65 สิ้นสุดเดือนมีนา 65 นะคะคาดแตะอยู่ที่ 1,419 ล้านนะคะก็กำไร 1Q65 เองคิดเป็น 21% ของประมาณการทั้งปีนะคะ แล้วก็คงราคาพื้นฐานปี 65 ไว้ที่ 198 บาทนะคะตรงนี้เองเรามองว่าตัว upside ของตัว Stanley ก็มีละ upside อยู่ค่อนข้างมากนะคะอีกทั้งตัวบริษัทเองก็ถือว่ามีฐานะการเงินแข็งแกร่งแล้วก็เป็นผู้เล่นที่คาดได้รับอานิสงส์บวกของยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่ยังจำเป็นในส่วนของตัวยานยนต์นะคะซึ่งเป็นตัวอุปกรณ์ส่องไฟค่ะต่อมาเป็นในส่วนของตัว CPN นะคะมีการรายงานในส่วนของตัวกำไรสุทธิไตรมาส 2 Q64 วันนี้นะคะที่ 1,269 ล้านนะคะก็เพิ่มขึ้นนะคะ 171.6% year on year แต่ลดลง 66.9% Q on Q นะคะแต่หากไม่รวมรายการพิเศษนะคะที่เกิดขึ้นไม่ประจำแล้วก็ตัวมาตรฐานบัญชีกำไรปกติจะอยู่ที่629ล้านนะคะก็แย่กว่าที่เราคาดนะคะจากต้นทุนค่าเช่าที่สูงกว่าคาดนะคะโดยกำไรปกติ 2Q64 ก็พลิกฟื้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เห็นผลขาดทุนนะคะ ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดเช่นเดียวกันนะคะแต่หลายธุรกิจในช่วงของรอบที่ผ่านมาเนี่ยยังเปิดได้นะคะจึงผลักดันธุรกิจพื้นที่ให้เช่าและบริการนะคะซึ่งเป็นสัดส่วนรายได้หลักเนี่ยยังคงเติบโตได้ 37.4% year on year นะคะเช่นเดียวกับธุรกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์อาหารโรงแรมหรืออสังหาที่มีรายได้เติบโตนะคะเมื่อรวมกับในส่วนของการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพนะคะ Gross Margin การปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ จากการบังคับใช้มาตรการที่เข้มข้นใน 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มที่เราเห็นอยู่นะคะถึงแม้ทำให้ทางฝ่ายจะกังวลต่อผลดำเนินงาน 3Q อาจอ่อนตัวนะคะแต่ด้วยความหวังบวกต่อสถานการณ์ที่คาดจะดีขึ้นในช่วงของ 4Q64 นะคะจากจำนวนวัคซีนที่จะทยอยเข้ามามากขึ้นนะคะบวกกับพื้นฐานของธุรกิจของ CPN เองที่พอฟื้นตัวได้ทันทีหลังสถานการณ์คลี่คลายนะคะตลอดจนในส่วนของการเป็นผู้นำศูนย์การค้าที่มีความหลากหลายขึ้นนะคะหลังมีการเข้าซื้อในส่วนของตัว SF นะคะตรงนี้ทางฝ่ายก็ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะคะหลักราคาหุ้นก็มีอัพไซด์มากกว่า 15% ค่ะราคาพื้นฐานปี 64 อยู่ที่ 56 บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำนะคะเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นการ rebound กลับขึ้นมานะคะแต่ก็ดูเหมือนยังไม่สามารถจะยืนแนวต้านระดับ 1,750 ได้นะคะก่อนที่จะมีการย่อตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวก็เป็นไปอย่างจำกัดนะคะ โดยเรามองในส่วนของแรงกดดันนะคะยังมาจากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาสดใสต่อเนื่องนะคะในเรื่องของตำแหน่งงานที่เปิดรับใหม่นะคะของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดนะคะที่ระดับ 10.073 ล้านตำแหน่งนะคะจากที่ตลาดคาดการณ์ที่ระดับ 9.281 ล้านตำแหน่งนะคะตรงนี้ก็เป็นแรงผลักดันให้ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะแข็งค่าขึ้นได้ต่อนะคะในส่วนของ Dollar Index เองเนี่ยมีดิดตัวกลับขึ้นไปทดสอบระดับ 93 จุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนะคะในเรื่องของภาคแรงงานเองเนี่ยก็เป็นการตอบย้ำในภาพของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ ยังคงกระตุ้นความกังวลในเรื่องของโอกาสที่เฟดจะเริ่มทำ QE tapering ได้นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังทำให้ความต้องการที่จะถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างบอนด์นะคะก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะโดยถ้าไปดูในส่วนของ 10 year US bond yield นะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 นะคะ ขึ้นไปเทสระดับ 1.33% นะคะซึ่ง เป็นระดับแถวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะคะตรงนี้ก็คงต้องดูต่อว่าจะเห็นการปรับตัวขึ้นของตัวบอนด์ยิลด์สหรัฐ ได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ขณะที่ในส่วนของกองทุนนะคะ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะล่าสุดก็มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก 1.74 ตันนะคะก็ถ้ามองภาพรวมเนี่ยอาจจะเห็นว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เอื้ออำนวยให้ราคาทองคำเนี่ยมีการฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ ยังมองปัจจัยแวดล้อมเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่เป็นลบกับทองคำมากกว่านะคะขณะที่มองว่านักลงทุนเองก็ยังรอดูในเรื่องของรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐที่จะประกาศออกมาในคืนวันพุธนี้ด้วยนะคะทำให้มองกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเนี่ยน่าจะจำกัดวันนี้นะคะแกว่งตัวในกรอบประมาณ 1,720 ถึง 1,740 นะคะก็เน้นเป็นการ trading ไปก่อนนะคะขณะที่ GOU 21 เองเนี่ยเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ 3 เหรียญนะคะดังนั้นเราก็แนะนำกลยุทธ์การลงทุนระหว่างวันก็คือ trading ขึ้นขายลงซื้อ GOU 21 ในกรอบ 1,723 ถึง 1,743 ไปก่อนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ